บท Dhammacakkappavattana Sutta
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตรัสนรโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนาเสวิตาภายโยจายังกามิสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโค โคอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
จักขุกรณี
ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสายทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมา
ปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี
อุป
สมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง
ชา
ติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโค ทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยามปิชังนรภติตามปิทุขังสัง
กิเต
นะปัญจุปาทานาคันธาทุขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ยายังตัน
หาโปโนภวิกานันทิราคสหคตราตรัตระตรัตตราพินันทินีสายติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสาโคโมติอนารโยอิทังโคปนาภิก
ขเว
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย
อัฏฐังคิโก
มาโคสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป
สัม
มาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา
อุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัน
ติเมภิก
ขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิก
ขเว
ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา
ทิปัญ
ญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุท
ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม
ภิก
ขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา
ทิญา
นังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเม
สุจักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาจิกตันติเมภิกขเว
ปุ
เพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังภาเว
ตา
พันติเมภิกขเว
ปุ
เพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญา
อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวัน
ติปริวัต
ตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาว
า
หังภิกขเวสเทวเกโรเก
สมา
ระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุส
สา
ยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุส
สายอนุ
ตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุป
ปา
เมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโต
ภา
สิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยาการณสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิตมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินทิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเก
ภุมมาเทวา
สัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวา
เท
เวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติ ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาเนียมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุง
นิมมานร
ตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสวัติ
เท
วาสัทธมนุสาเวสุงปรณิมิตวัสวัตินังเทวานังสัทธังสุตวาพามปาริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรามปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพามปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรามปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุส
าเวสุง
มหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานัง
เท
วานังสัทธังสุตวาอัปปมานาปาเทวา
สัท
ธมนุสาเวสุงอัปปมานาภานัง
เท
วานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาปริตสุปาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
ปริ
ตสุปานังเทวานังสัทธังสุตวาอาปมาณสุปาเทวา
สัทธมนุ
สาเวสุงอาปมาณสุภานังเท วานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาภลา
เทวา
สัทธมนุสาเวสุงเวหาภรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอปาปาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
อตาปานัง
เทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนางเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยัง
อิสิปตเน
มิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวะรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติ อิติหเตนะคันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรามโลกาสัทโทอาภวคาชิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญา
สิวัตโพโกน
ทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายาสมโต
โกน
ทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ